หวานมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไปฝากพี่ๆเพื่อนในแคมป์ครับ ก็วันนี้ที่ ปั่นจักรยานมาจอดข้างหลังนะครับข้างหลังตะกร้าสีเหลืองครับ
หาแตงครับหาแตงหาแตง สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube ทุกๆท่านครับ วันนี้ก็มาพ้อกับบ่าวโคราชบ้านเองยังใหม่นะครับ นานๆจะมาพ้อกันทีครับ วันนี้บ่าวโคราชบ้านเองก็จะพาพี่พาเพื่อนมาหาอยู่หากินครับ ว่าจะไปหาเก็บแตงโมไปไว้ สู่กันกินครับ จะเป็นยังไงก็ เชิญติดตามรับชมเลยครับ ก็ก่อนจะไปชมคลิปก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวโคราชบ้านเองด้วยนะครับ เชิญรับชมมาได้เลยครับครับป่าแตงโมครับ หลายจริงๆครับ โอ้สุดยอดเลยครับ เต็มนี่นะครับเหลือ มันเป็นแตงโมที่เขา เก็บไม่หมดนะครับ เหลือไว้ นี่ครับเดี๋ยวผมจะพาเดินชมก่อน หลายจริงๆครับ มีแต่ลูกงามๆนะครับ ที่เขาเหลือไว้ นี่ครับ นานแล้วผมไม่ ได้มา เข้ามาดู มันกลัวมันจะเสียทิ้งโอ้นี่ครับ ลูกกำลังสวยๆก็มีครับ เดี๋ยวผมจะพาให้ดูเลยครับ นี่ครับ แตงโม ลูกโตๆดูครับ ดูใกล้ๆ เรามาผ่าแตงกินกัน ชิมกันคาสวนนะครับ จะแดงหรือไม่แดง แดงหรือไม่แดงโอ้แดงมากเลยครับ แดงแดงแดงครับ นี่ครับ ขนาดลูก ที่มัน เหลือจากการเก็บเกี่ยวของนายจ้างก็ยังแดงอยู่ครับ เสียดายครับน่าเสียดายก็เลย มาเก็บไปไว้กินไปไว้แบ่งพี่ๆเพื่อนๆในแคมป์กินครับ นี่นะครับ วิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลครับ ก็ต้องหาอยู่หากินครับเพื่อปากท้องครับ เดี๋ยวผมจะชิมให้ดู เป็นยังไงรสชาติจะหวานหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะชิมให้ดูครับ หวานครับพี่น้อง หวานมากเลยครับ เดี๋ยวผมจะเก็บไป ฝากพี่ๆเพื่อนในแคมป์ครับ ก็วันนี้ที่ ปั่นจักรยานมาครับจอดไว้นู่นข้างหลังนะครับ ข้างหลัง ตะกร้าสีเหลืองๆครับ วันนี้มาคนเดียวครับ ก็หลังจากเลิกงานก็ พี่ๆเพื่อนๆในแคมป์ก็ พักผ่อนครับอาบน้ำพักผ่อน อากาศร้อนครับช่วงนี้ครับอิสราเอลครับ ก็หาอยู่หากินนี่แหละครับ ถ้าได้ออกมาก็เอาไปแบ่งเพื่อนๆกินในแคมป์ พอได้กินครับ หวานจริงๆครับ สุดยอดเลย นานๆได้ลงคลิปก็อย่าเพิ่งลืมกันนะครับ บ่าวโคราชบ้านเองครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้ ช่องบ่าวโคราชบ้านเองด้วยครับ สุดยอดมากเลยครับ หวาน แดงมากครับ ผมก็ไม่ได้เอาห่อน้ำมากินด้วย กินแตงโมนี่แหละ แล้วก็ค่อย เก็บไปฝากเพื่อนๆอยู่ในแคมป์ โอ้โหแดง เหลือเยอะแล้วมากเลยครับ แบบเท่าแก่เขาพอแล้วครับเขาเอาแค่ลูกที่สวยที่สุด คือถ้าอันไหนไม่สวยคือเขาปล่อยทิ้งไปเลยอ่ะ คือยังไงอะ ที่เหลือก็คือทิ้ง นี่ต้องรีบมาเก็บนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็เริ่มจะไถทิ้งแล้ว เพราะว่า ถ้าเขาไถทิ้งแล้ว ก็จะ ไม่ได้กินกัน ผมเลยต้องรีบมานั่นก่อน สุดยอดครับ หวานมาก โอ้ยหมวก ร้อนครับ ว่าจะตัดผมก็ไม่ได้ตัดสักทีครับบ่าวโคราช ผมยาว สุดยอดครับ กำลังหิวน้ำอยู่พอดีโอ้โหกินแตงสุดยอดเลย หวาน หวานมาก แล้วหมดที่นี้ผมพาเดินเก็บแตงโมครับ สุดยอด ไปครับพี่น้อง ไปครับเก็บแตงครับเก็บแตงต่อ อู้เยอะจริงๆครับเนี่ยครับ สุดยอดนะครับ ประมาณสัก20-30 ไร่นะครับ เนี่ยครับข้างหลัง เดี๋ยวผมจะให้ดูกล้องหลังนะครับเนี่ยครับโห เยอะจริงๆครับ เราก็ไปเลือกเอาลูกที่ว่าดีๆนะครับ ถ้าลูกไหนไม่ดีเราก็ไม่เอา เพราะว่ามันเหลือคัดของเขาแล้ว ของไอ้ ไงล่ะเท่าแก่ที่เขาคัดเหลือไปแล้ว นี่แหละครับ แตงโม ป่าแตงโมสวนแตงโม เยอะแยะ เยอะแยะ นี่ครับ ชมวิวภูเขาครับข้างบน ภูเขา ใคร ต้องการแตงโมก็มานะครับใกล้ๆครับทะเลสาบไทบีเรีย เหนือทางเหนืออิสราเอลครับ ยอดครับ เนี่ยครับ เหลือเยอะมากเลยครับ เหลือเยอะมากเหลือเยอะมาก เหลือเยอะมากครับเหลือเยอะมาก นี่นะครับแตงที่บ่าวโคราชบ้านเองเก็บได้ครับ ก็ เอาใส่ตะกร้าหลังรถ จักรยานนี่ครับ ก็จะเอาไปฝากพี่ๆเพื่อนๆครับ แต่เอาไปแค่นี้ครับ <laughs> กี่ลูกนะครับนับดูก่อน 1 2 3 4 5 6 7 ลูกครับ นี่นะครับ วิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลครับเวลาวันหยุดว่างๆก็หาอยู่หากินครับ นี่ครับ บรรยากาศไร่แตงครับ ก็อย่างนี้แหละครับ ครับก็นี่แหละครับวิถีชีวิตแรงงานไทยในอิสราเอลครับ ก็หาอยู่หากินอย่างนี้แหละครับ วันนี้บ่าวโคราชบ้านเองก็มาหาเก็บแตงโมนะครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆเพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้บ่าวโคราชบ้านเองด้วยนะครับ คลิปนี้บ่าวโคราชบ้านเองก็ต้องขอตัวกันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ